ช่วงหอกระจายข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้หอกระจายข่าวจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเปิดสโมสรสโมโสดไปพร้อมกับหกสาวโสดสโมสรชิมินำทีมโดยลูกตาล อาร์ สยาม อลิซ ชญาดา อาร์ สยาม อุ้ม กศิยา อาร์ สยาม เพียวเพียว อาร์ สยาม หนูเล็ก ออม บลูเบอร์รี่ อาร์ สยาม ซึ่งพวกเธอขอ present ความโสดของตัวเองด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงโสดอยู่รู้ยัง Single Lady เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าเธอโสดแต่ละสาวจะปล่อยเพลงเดี่ยวที่สาธยายความโสดแบบฉบับของตัวเองออกมาสนุกกันต่อยาวๆไปเพราะเรื่องความโสดไม่เข้าใครออกใครเป็นวาระระดับชาติกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมว่าจริงไหมล่ะคะโสดอยู่รู้ยัง Single Lady เพลงร้องรวมสนุกสนุกฟังได้ทุกเพศทุกวัยท่าเต้นรับรองถูกใจทั้งคนโสดและไม่โสดด้วยดีกรีความเลิศที่ไม่เป็นรองและเรื่องทีมเวิร์กจัดเต็มคุณผู้ชมสามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงโสดอยู่รู้ยัง Single Lady ของหกสาวโสดสโมสรชิมิกันได้แล้ววันนี้ทางช่องสบายดีทีวีค่ะ
โสดอยู่รู้ยังอะรู้ยังรู้ยังรู้ยังอะอยากร้องดังๆว่าฉันยังโสดรู้ไหม ถ้าเป็นเธอไม่ต้องหวั่นใจ ฉันรอให้มาขอเบอร์โสดอยู่รู้ยังอะรู้ยังรู้ยังรู้ยังอะตอนนี้กำลังอยากเห็นคนกล้านะเออ เว้นห้องใจวางไว้ให้เธอ ถ้าเธอโทรมานะจ๊ะ โสดเสมอทุกเวลา
มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของหนุ่มร็อกมาเซอร์ กร ธนกร อาร์ สยาม เจ้าของผลงานเพลงอยากมีแฟนโวยและล่าสุดคือเพลงเหยื่อล่อแฟนเก่าเขาได้เดินทางไปยังบ้านในควรตำบลในควรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังเพื่อไปให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจสร้างฝันในการดำเนินชีวิตให้กับน้องๆเยาวชนในฐานะวิทยากรรับเชิญพิเศษในโครงการพลังชุมชนปั้นดินสู่ดาวปีสองนอกจากนี้กร ธนกร อาร์ สยามยังได้ร่วมเล่นเกมพร้อมกับนำเพลงเพราะๆไปร้องให้ฟังกันแบบสดๆเพื่อสร้างความสุขให้กับทุกๆคนที่มาร่วมงานอีกทั้งยังนำเยาวชนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านในควรช่วยกันปลูกป่าถวายแม่ของแผ่นดินในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะวันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ